วัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิว
ของเล่นเขาเรียกว่าคริสต์มาส
ของ คริสต์มาส
ป๊อปเปอร์ไหนดูหน่อยเป็นแบบไหน
มันเป็นแบบมันจะมี
อุ้ย โอ้ในหนึ่งถุงนะครับจะมีอยู่6อัน อันนี้ถุงละ20บาท อันนี้ซื้อมาให้เด็กๆเล่นก็สามารถเล่นได้ ทั้งวันเกิดใช่ไหม วันเกิดปีใหม่สงกรานต์เล่นได้หมดเลยเดี๋ยวเราจะให้เด็กๆเล่นกันเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า
วันหยุด
ใช่วันหยุดก็ได้นี่อ่ะลิลินแกะเลย ช่วยกันแกะเลยครับ
เราก็จะ
นี่
ค่อยๆแกะ
ถือคนละหนึ่งอันอันนี้มันเสีย อันนี้มันเสียถือคนละหนึ่งอัน พี่วินกับออสตินถือที่พี่ลีก่อนก็ได้ครับ
ไม่เล่นนะ
มาเอาถุงมาอย่าเพิ่งดึงนะ อย่าเพิ่งดึงนะ
ป๊าป๊าเอาอันนี้ให้ด้วย ไม่เอา
ดึงได้เลยดึงวินดึงนี่ออสติน ออสตินดึง ออสตินอย่าดึงใส่หน้า ดึงมาเลย
ไม่เอา
ดึงครับ
ไม่กลัว
ดึงไม่ออกเหรอ
พี่เจ็บ
มา หนึ่ง ดึง ลิลินดึง เอา
เอาให้พี่วินเป่าได้ไหม
ถ้างั้นให้พี่วินดึงโอเค
โอ้โหกลิ่นเหม็นมาก
พี่วินถือ ไหนดึงถือขึ้นสูงสูง ดึงโอ้ Happy birthday มันเป็นอะไรอยู่ข้างในไหนดูซิหยิบขึ้นมา
มันเป็นอะไร เราเอามาเล่นได้ทุกปีเลยนะถ้าแบบ
มันเป็นเศษใช่ไหม
ใช่เป็นสี
เรามีอีกเรามีเหลืออีก
เด็กๆกลัวแต่พี่ไม่ค่อยกลัว
เราลิลินต้องค่อยๆดึง ออตินดูพี่แล้วกันเนาะ ไปยืน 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 ไปยืนเลย วินถือขึ้นสูง ดึง โอ้ ออตินดึง ออตินดึง ดึงแรงๆลิลินถือขึ้นสูง
เด็กรีวิวใช่ไหม
ดึง ดึงเลย เอาวางพื้นวางพื้นวางพื้น ลิดึง ไม่มันขาด ลิลินดึง ลิดึงเอา
อยากเล่น อันนี้มากกว่า
ดึงดิดึงแล้วจะได้เล่น
พ่อมาตี
ดึง ดึงวินดึง วินดึง
ไม่ได้แต่ทำไมมันมีควันอยู่
วินดึงเลย เอ้ย <laughs> วินมันแกะไม่ได้เอาวางเลยครับดึงของน้อง
อยากดึงอันนี้ ป๊าป๊าจับ โอ๊ย
ลิลินดึงลิลินดึง
นี่ไม่แค่นี้
ดึงเลยดึงเชือกเลยดึงเชือกตรงนี้ ป๋าจับให้ดึงแรงๆหนึ่งสอง ตั้ม อย่าพึ่ง นี่หนึ่งสองสาม ดึง มันไม่ออก
แล้วเราเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายเราขอเล่นอันนี้ก่อนนะบ๊ายบาย